มีความสุขความเจริญแล้วก็แอดมิน มี เอฟ ซี ดูชมเยอะๆแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ
ส
ครับผมครับ
วัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีไม่เอาบางโอนเอฟซีทุกๆท่าน
ตามเลขความฝันที่ทัดกันนะคะ
ตาม
ความฝันคุณทัศน์มีเข้ามีหลุดเด้อ
เขามีหลุดตาม
เอฟซีทั้งหลาย
ฝันมาจากไหนงวดนี้พี่ทัดอ่ะขอมาความฝันเลยตรงงวด
ฝันมีญาติญาติ ให้ทำกฐิน ทำกฐินด้วยกันแต่ไปทำที่ บ้านของลุง ชื่อพิมพ์ลุงพิมพ์ ให้พี่น้องไปทำกฐินร่วมกัน
ทำกฐินอะไรนะนี่เนาะ
ครับไม่กฐินหลวงปู่แบบนี้
กฐินหลวงปู่
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
กฐิน
กฐินหลวงปู่ไม่เลือกวันไม่เลือกเดือน
ค่ะ
ครับให้ป้าป้าเย็นไปไปทำที่บ้านลุงพิมพ์ แต่ฝันนี่ไม่เยอะเด้อนิดเดียวเอง
ไม่เย็นบ่
ครับแม่เย็น
อืมไม่
ไปที่บ้านลุงพิมพ์ก็มีแต่ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นั่นแหละอย่าง แต่ก่อนเขาเรียกผู้ใหญ่เมาผู้ใหญ่เมาก็คือผู้ใหญ่พิมพ์นี่แหละ ก็เดินตามหลวงปู่แล้วก็แม่เย็นก็เดินตามหลวงปู่
อืม
แล้วหลวงปู่ให้ทำกฐิน สองบ้านนี้ ผมก็เลยเอาเลขที่มา
ไปทำกฐินสองบ้านนี้
ครับ หลวงปู่บอกว่าให้เอามาร่วมกัน ก็เลยเอาเลขที่มาร่วม เลขที่เจ็ดสิบสองกับเลขที่สี่สิบห้า
เจ็ดสิบสองกับสี่สิบห้า
ครับ
เลขที่บ้านเขา
เลขที่บ้านเขาเดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวลืมครับเลขที่สี่สิบห้ากับเลขที่เจ็ดสิบสอง แล้วหลวงปู่ให้เอามารวมกัน เป็นกฐินหนึ่งกองหลวงปู่บอกแบบนี้ แต่เดี๋ยวเขาว่าอ้างหลวงปู่อีกเนาะ เพราะว่าอะไรอะไรก็หลวงปู่เลขผิดก็หลวงปู่เลขถูกก็หลวงปู่
ก็อยู่กับหลวงปู่ก็ฝันถึงหลวงปู่นะคะ
ดีแล้วฝันหลวงปู่เนาะ
ก็ฝันเห็นหลวงปู่เนี่ยพี่แต่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับลูกศิษย์ลูกหาที่ เดินตามอย่างเหมือนผู้ใหญ่เมา
อืม
ก็ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ แม่เย็นก็เดินตามหลวงปู่
ค่ะ
ครับ พอดีหลวงปู่สั่งให้ ทำกฐินหนึ่งกองแล้วเอามารวมกัน ลุงพิมพ์กับแม่เย็นแต่อายุแกผมไม่ได้ถาม ก็เลยเอาเลขที่
อืม
เลขที่สี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ด
มารวมกัน
มารวมกัน
เลขที่บ้านแม่เย็นบ่ค่ะ
ครับเลขที่แม่เย็นเจ็ดสิบสองแต่หลวงปู่บอกว่ายี่สิบเจ็ด
เจ็ดสิบสอง ว่ะ
แล้วหลวงปู่ให้ร่วมกันรวมกันคือสี่สิบห้าบวกยี่สิบเจ็ดเท่ากับเจ็ดสิบสอง
อืม อื
ครับ
ม
ก็โชว์เลยเนาะอย่าเล่าเยอะเสีย
จ้ะ
เออโชว์
น้ำลาย
ครับ
อ่ะ
เราเยอะไม่ได้
โชว์นิดนึงอ่ะ
วันอาแนวทาง
อ่ะโอเคแคปหน้าจออ่ะ
วันที่
ทาง
ชัด
สิบหกนะครับ
นี้เลยค่ะ
ตามนี้ เอฟ ซี แคปแคปนะครับ
แปดสี่ห้าเอามีแปดปูแปดอย่างเงี้ยบ่ค่ะเนี่ย
งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
ครับ
อ๋อ
ปู่แปดไม่ใช่ปู่เก้านะปู่แปด
แปดสี่
ปูแปด
แปดภูเก้าอ่ะ
พอเนาะ
โอเคพอแล้วครับ โอเค เอฟ ซีอ่ะ
แปดสี่ห้าสองเจ็ดนะครับ
แปดสี่ห้าสองเจ็ด
ครับ
สิบหก
ฟันวันไหนพี่นัทฟัน
กุมภาพันธ์นี้นะคะ
เมื่อคืนพี่
เมื่อคืนนี้มั้ง
ฝันเมื่อคืนนี้
ครับ
สดๆเลยวะ
อ๋อ
ครับสดๆ
สดสด
สดๆเลย
ร้อนๆ
ร้อนร้อน
มาทันเวลาพอดีเลย
เลยนะครับ
ทันเวลา
ถ้ามาวันก่อนก็ยังไม่ฝันอันนี้
ค่ะ
โอ้ไม่ฝันก็ฝันอย่างเดียวนะเนาะ
อืม
ไม่ฝันก็ต้องฝันถ้า เอฟ ซี ต้องการ
ครับ <laughs>
ครับไม่ฝันก็ต้องฝัน เมื่อคืนก็นอนได้นิดเดียวก็ฝันช่วงเช้าเลยประมาณเวลาประมาณตีสี่พอผมนอนไม่หลับนอนไม่หลับ
อืม
ครับ ไม่รู้เป็นยังไงนอนไม่หลับไม่เคยทานกาแฟ ไปลองทานกาแฟบ่ายสามตีสองยังไม่หลับ
อืม
ก็ก็ไม่หลับเลยแหละ
ก็ฝันดี
ในช่วงนี้คนมาเยอะไหมพี่ทัดมา
โอ้เยอะมากครับ
ช่วงนี้คนมาไหว้หลวงปู่
พอดีเขาโชคดีด้วยแล้วก็มี เอฟ ซี ตามเลขช่วงหกหนึ่งเขาก็ถูกได้เยอะอยู่แต่ผมก็ไม่บอกเนาะว่าได้เท่าไหร่
อืม
ค่ะ
ครับเพราะมันเสี่ยง
ครับ
ตามเลขเอ่อเก่าๆของพิทัศน์มา
ครับ ครับตามเลขเก่าๆอยู่ตัวนี้
มันจะมาออกหลังไปสักงวดงวดเงี้ย
ใช่อ่า
ครับ
โอ้ตาม
จะตาม
ตลอด
เลขหลัง
หลัง
เลยนะครับ
ตามตัวนี้เขาถูกตัวนี้
ใช่หกหนึ่งเนาะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งเอาตาม
เขาก็ยังตาม
ครับอันนี้เลขเก่า
ตามหลังยังไม่ ยังไม่ไม่ทิ้ง
ครับผมไม่เคยทิ้งเลขเก่า
ถ้า ยัง งวดแปดสองทั้ง
อย่างเหมือนตัวนี้
ก่อนนู้นก็มาออก
งวดผ่านมา
อ๋อ
แบบนี้
ค่ะ
เฉียดเม็ดเดียวเนาะ
ค่ะ
อืม
หกสามอันนี้สามห้า
ค่ะ
อืม
ดีไม่ดีจะมาตัวนี้ก็เลยสี่ห้านี่มาอีกแล้ว
ค่ะ
อืมใช่มันตรงกันอีกแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันตรงกันอีกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ครับนี่แหละหลวงปู่ให้ตามแบบนี้ไม่ต้องไปตามเยอะก็ประมาณนี้แหละ
ตรงกัน
ฝันนิดเดียวนะ
ครับหลวงปู่ให้ทำ
แต่จับใจความได้
กฐินแต่พอดีก็สงสัยเนาะทำไมต้องมีกฐินช่วงนี้เพราะหลวงปู่ไม่เลือกกฐินเดือนวัน
อืม
ให้แม่เย็นกับพ่อพิมพ์มาร่วมเป็นหนึ่งกองก็คือผมจับเอาเลขที่สี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ด
อืม
ค่ะ
ครับสี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ดบวกเป็นเจ็ดสิบสอง
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ตัวนี้โชว์อีกทีหนึ่ง
ก็พอดีเลย สี่สิบห้าบวกยี่สิบเจ็ด
ครับเสียงได้ยินไม่ได้ยินก็ดูตัวเลขเอาเด้อ
เป็นเจ็ดสิบสอง
เอฟ
ค่ะ
อ่ะเก็บเสียงดูตัวเลข
ซี ครับ เสียงผมก็ค่อยขนาดนี้เลย
ตะโกนดังๆหน่อยสิขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อยไม่ได้ยินเลย
เอฟซี
เดี๋ยวจะได้หาไม้มาไว้แล้วเนาะ
ครับก็ประมาณนี้เพราะไม่มีไม้ด้วย
ค่ะ
มีไหม
เอาไม้ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ เอฟ ซี ผมพูดมาเยอะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ค่อยพูดเป็นด้วยกลองเยอะก็อายๆเนาะไม่ค่อย
แต่เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
อยากเล่า
เห็นเขามาทำอะไรนะที่นี่เมื่อกี้นี้เมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อเช้าก็ชาวจังหวัดจันทร์มาแก้บนมาแก้บนก็หางว่าวหางว่าวที่เขาเอาว่าวมา
ครับ
แล้วก็อาหารถวายหลวงปู่ประมาณแปดจุดแล้วก็บอกชาวบ้านมาก็เพิ่งเสร็จไปหมาดๆผมก็ยังเหงื่อแตกอยู่พอดี
ค่ะ
อ๋อ
พี่มา
เขามาเส้นไหว้
มาเซ็นไหว้มาขอ
เมื่อกี้นี่ก็อีกใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ก็มาอีก
อีกอีกอันหนึ่งเนาะว่าคนคนละอันกันเนาะ
ครับอัน ครับคนละอันอยู่ระยองเมื่อกี้ระยอง เมื่อเช้าจันทบุรี
เขา
อ๋อเมื่อเช้าจันทร์ครับ
ครับ
มาตลอดประจันบุรีเขามา
จันทบุรีมาตลอดพี่
ทุกปีเหรอ
อืมทุกปี
ทุกปีปีละสองครั้งปีละสามครั้งพวกเขา ขอหลวงปู่สำเร็จอันนี้ก็ซื้อหม้อหุงข้าวมา
มาถวาย
ก็ไว้ที่นี่เลยก็ข้าวยังเต็มว่าจะ
อืม
อืม
ให้แอดมินทานก็ไม่รู้ จะรีบไปไหนวะ
มีแต่ข้าวไม่มีกับ
ก็มีงานกลับก็มีอยู่ครับมีอยู่สามถุงครับ
กับก็มีอ๋อ
ทานได้
อ้าวนี่ก็จะกินข้าวหม้อใหญ่นะครับ
ครับอยากให้ทานข้าวที่บ้านหลวงปู่จะได้มีโชคมีลาภ
ครับ
เป็นสิริมงคล บารมีหลวงปู่ปกครอง ผมพูดไม่ออกนะวันนี้มันเกินเขิน
แต่ ตอนฝันเห็นหลวงปู่ยังไงนะตอนฝันเห็นหลวงปู่บอกให้ไปทำกฐินเนี่ย
วันนี้บอกพี่
เห็นหลวงปู่ยังไงนะ
ฝันว่าหลวงปู่แต่แต่หลวงปู่ไปนั่งอยู่บ้านเลขที่นี้เออแต่ผมเล่าไม่หมดสี่สิบห้า
อืม
แล้วหลวงปู่บอกว่าให้ไปบอกยายเย็นมาทำเป็นกฐินกับ พ่อพิมพ์แต่ก่อนแกเป็นผู้ใหญ่เก่า
อืม
อืมถ้าในประวัติเขาเรียกว่าตาเมาตาเมากับเมียตาเมาก็ คนนี้แหละที่ได้เรียนหลวงปู่อยู่ลูกสาว
อืมแกยังอยู่ไหมทุกวันนี้
ครับแล้วก็แจกจ่ายญาติพี่น้องก็ยังอยู่ครับ
อืม
แต่เมียแก ก็กลับบ้านเกิดปีที่ผ่านมา
อ๋อ
ครับก็เอามารวมกัน ผมก็เลยจำได้ประมาณนี้เพราะนอนได้งีบเดียวเพราะนอนไม่ไม่หลับ กาแฟมันดีด
ท่านบอกว่าให้ให้เอาสองอันมาบวกกัน
ผม เอาให้เอา ปัจจัยมา
รวมกัน
ร่วมกันเป็นกฐินกองเดียว
รวมกัน
เป็นกฐินกอง
ครับ
ผมก็
เดียว
จำอายุแกไม่ได้ก็เลยเอาเลขที่มา ครับเลขที่สี่สิบห้า แต่หลวงปู่นี้ก็ผมตีเป็นแปดปกติผมจะตีเป็นเก้า
ค่ะ
ครับผมเลยเอาแปดสี่ห้า
เดี๋ยวจำอายุป้าเย็นได้ไหมคะ
แล้วก็ ไม่รู้อายุเท่าไหร่หกสิบ
ไม่รู้
ไม่เย็นได้หกสิบกว่า
กว่านี่แหละ พอพิมพ์ก็หกสิบกว่าแล้วหกสิบขึ้น
จ้ะ
ประมาณนั้นก็น่าจะหก สิบห้าหรือประมาณนี้แหละ
เสียเสียได้กี่ปีแล้วนะครับ
อ๋อพ่อพิมพ์ยังยังไม่เสียแม่เย็นก็ยัง เสียแต่เมียของพ่อพิมพ์
นั่นนะครับ
ครับโอ้เสียปีปีสองปีนี้ แกอายุ ห้าสิบสี่หรือเปล่าที่เสียชีวิต
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่กับ
ครับ
ก็ห้าสิบเจ็ดแล้ว
สี่ห้า
ครับก็
ห้าสี่กับ
ห้าสิบเจ็ด
ประมาณนั้น
สี่ห้าพอดีเลย
ครับ
ก็คือ
ก็ประมาณนี้เลยผมไม่รู้
ความฝันเนาะ
พูดมันเขินยังไงไม่รู้เห็นกล้องเยอะก็เขิน
อืม
พูดไม่ออก
อาโชว์
เวลาไม่มีไม่มีจอมาบังหูคิดได้ว่าจะพูดแบบโน้นแบบนี้
อ่ะอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะพี่ทัดโชว์อีกครั้ง
อ่าในช่องขุมทรัพย์พญานาค เอฟซี
ค่ะ
ที่ติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคก็ดูเยอะๆหน่อยเด้อคุณทัดเอ็นพันเดียวเอง
อ่ะทุกๆช่องเลยมาวันนี้เยอะหลายช่องมาก
แล้วก็ ทางนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูเยอะๆหน่อยเด้อติดตามคุณทัดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณมณี Channel ดึง เอฟ ซี มาให้ดูผมเยอะๆหน่อย พอตอนนี้ผมงอกแล้ว ทางนี้ก็
ค่ะ ช่องอินดี้พารวยค่ะ
เอ็น ดีพารวยก็ ดูแต่แต่บ้านเราก็ดูเยอะหน่อย
อ่ะแคปไว้นะคะแคปไว้ปังๆนะคะ
ครับแล้วก็พี่ทางนี้ก็
นี่ก็ลุงไก่ชาแนลครับ
ครับลุงไก่ Channel ก็ดูคุณทัศน์ด้วยเด้อคุณทัศน์นี่เฝ้าหลวงปู่จนวันมรณะนี่แหละบอกเลขจนพูดไม่ออก
ครับ <laughs> จนเสียงแหบเสียงแห้งเนาะ
อ่ะตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
ครับก็ประมาณนี้
อ่ะตรงนี้ด้วยแต่ก็
ค่ะ
อ่า
น้อยใจ
ครับ
อ่าทางนี้ประโยโคราชค่ะ
ครับไปโยโคราชก็ เอฟซี
ค่ะ
ที่ติดตามก็ขอให้ ดูเยอะๆหน่อย
ค่ะดูพี่ทัศน์เยอะๆ
เฮงๆ
อย่าลืม
ด้วย
ปังๆเนาะ
เฮงๆ
คุณทัศน์
นะจ๊ะ
ปังๆ
จ้าสาธุได้ตามอีกแล้ว
เด้อ เลขผิดเลขถูกก็เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ค่ะ